ก่อนอื่นขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เช้าวันต่อมา เอ๊ะเล่นโทรศัพท์รอไอ้ดาดีกว่า เอ้า สายแล้วเนี่ย ไอ้ดายังไม่ออกมาจากห้องเลย นานแล้วนะเนี่ย หรือเขาออกไปทำงานแล้ว เดี๋ยวแวะไปดูดีกว่าว่าในห้องมีไหม ดา ดา แกอยู่หรือเปล่าวะ แกตอบฉันหน่อยสิ ไม่ตอบฉันเดินเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวฉันจะเจอของดีบ้าง <laughs> เห็นแกพาแฟนมาด้วยนี่ ดา ดา อยู่ไหม เอ๊ะ ไม่อยู่ แฟนก็ไม่อยู่ แกอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ถามตอบรับฉันหน่อยสิ อยู่ไหม ดา ไม่อยู่ สงสัยไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วมั้ง เขาไปทำงานเช้าเลยเหรอเนี่ย เอ๊ะ แฟนก็ไม่อยู่ สงสัยเขาไปด้วยกันมั้ง แปลกจัง ไปทำงานแต่เช้า ในที่สุดเราก็มาถึงบริษัทที่2แล้ว โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ทันไหมเนี่ย จะสัมภาษณ์งานได้ไหมเนี่ย สัมภาษณ์เสร็จสักที จะได้กลับห้องนอนสบายสบายสักหน่อย พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนี่ที่จะสัมภาษณ์งาน โอ้ย ขอเต้นหน่อยแล้วกัน คลายเครียด จึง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  บริษัทที่2ผ่านไปแล้ว ขอให้ได้ด้วยเถิด ยกภูเขาออกจากอกสักที ลันลาลันลา ถึงห้องสักที บรรยากาศคงไม่น่ากลัวเหมือนวันแรกเนาะที่เรามา เฮ้ย อยู่คนเดียวตามเคย เพื่อนก็ไปทำงานละ เราก็นั่งเล่นนั่งรอโทรศัพท์เหมือนเดิม โทรหาไอ้ดา ไอ้ดาก็ไม่ยอมรับสาย มันงานยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีเวลารับสายของเพื่อนเลย ไม่เป็นไร คืนที่2 คืนนี้ก็กินข้าวคนเดียวอีกแล้ว ไม่มีเพื่อนตามเคย บรรยากาศน่ากลัวมากเลย โอ๊ย เดี๋ยวโทรหาเพื่อนดีกว่า เราก็กินข้าวเสร็จแล้วโทรหาไอ้ดาหน่อยสิ ว่าจะกลับตอนไหน ไม่มีเวลาคุยกับเพื่อนเลย โทรหาดีกว่า ไม่ติด ไม่เป็นไร ไม่รับสายก็ไม่เป็นไร เล่นโทรศัพท์ดีกว่า เลื่อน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 หาดูมีอะไรไหมนะ ไม่มีอะไรน่าดูเลย ข่าวฆาตกรรมเยอะเนาะ ฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อกับแม่ตัวเองเนาะ ข่าวสมัยนี้เรื่องยาเยอะจังเลย เอ้า เอ้า ดา เอ็งมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไปยืนอะไรอยู่ตรงมืดๆ เราก็มาตั้งหลายวันแล้วนะ ไม่มีเวลาคุยกันเลยเพื่อน แล้วแกกินอะไรมาหรือยัง ทานไหม ฉันจะทำให้
ฉันไม่หิว ฉันแค่เหนื่อย ฉันขอตัวไปนอนก่อนนะ
<laughs> สนุกจังเลย
<laughs> คลิปอะไรเนี่ย
<laughs> วิน่ากลัว มันเปิดเพลงนี้ได้ไงเนี่ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ หลอนอ่ะ ไอ้ดาก็นอนแล้ว เปิดได้ไงเนี่ย ปิดปิดปิดก่อน เพลงอะไรนะ กลัว เจ้า ได้เวลาแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ เจ้า ได้เวลาแล้ว หืม แกว่าไงนะดา ได้เวลาแล้วเหรอ แล้วแกจะมาบอกฉันทำไม แกก็ไปสิ แกอยากทำอะไรแกก็ไปทำสิ มาบอกฉันทำไม ว้าย กว่าจะหยุดเพลงน่ากลัวได้ หลอนมากเลย ไหนลองดูประวัติบริษัทที่3หน่อยสิ ไอ้ดาแปลกมากเลย เอ้า เสียงอะไรในห้องน้ำ เดี๋ยวเดินไปดูหน่อยสิ ไอ้ดาเป็นอะไรไหม ดา ดา แกเป็นอะไรไหม ดา ฉันได้ยินเสียงอ่ะ แกเป็นอะไรหรือเปล่า ของตกน่ะ ดา เป็นอะไรไหม ดา ตอบฉันหน่อยสิเพื่อน แกเป็นอะไร ก็ฉันไม่ได้เป็นอะไรนี่ ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย ฉันอยากนอน เออ แกไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ฉันตกใจหมดเลยมา ไปนอนกัน ถ้าแกเหนื่อยก็ไปนอนกันเลยไป เดินตามฉันมาได้เลย เอ้า ดา แกเมื่อกี้แกยังเดินตามหลังฉันมาอยู่เลย เอ้า แกมานอนบนเตียงตั้งแต่เมื่อไหร่ แปลกนะ เอ้า หลับแล้ว เราเข้านอนดีกว่า เฮ้ย วันนี้วันสุดท้ายซะแล้ว ได้ยินเสียงนกแล้วรู้สึกสบายใจมากเลย อ้าว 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 ทำไมฉันอยู่คนเดียว ดาไปอีกแล้วเหรอ ไปทำงานตั้งแต่เช้าอีกแล้วเหรอเนี่ย ว้าย แย่จัง ไม่เจอเพื่อนอีกแล้ว ว้าย สวยแล้วเรา วันนี้คงเป็นวันสุดท้ายแล้วสิ ขอให้ได้งานทำด้วยเถิด นี้กลับห้องช้าหน่อยรถติดมากเลย เจอไอ้ดาไหมนะ เพราะว่าไอ้ดากลับดึก เราก็กลับดึกเหมือนกัน อ้าว ไม่เห็นมีเลย อ้าว ดา เจอกันพอดีเลย ฉันว่าจะบอกแก ว่าพรุ่งนี้นะ ฉันจะกลับแล้ว แหม แกไม่ต้องทำหน้าเศร้าหรอก ยังไงถ้าฉันได้งานฉันก็มาอยู่กับแกเหมือนเดิมนี่ เราไม่ได้ตายจากกันไปไหนสักหน่อย เพื่อน
ตายเหรอ ใช่สิ เราไม่ได้ตายจากกันไปไหนสักหน่อย ไม่ได้ตายจากกันไปไหนสักหน่อย จริงไหม
ฉันเหนื่อย ฉันขอตัวเข้านอนก่อนนะ เออ ไปเถอะ เบอร์ใครแปลกๆโทรมาหลายรอบแล้วรับสักหน่อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
จ้า หนูใช่เพื่อนดาไหมลูก
ค่ะ หนูเป็นเพื่อนดาเองค่ะ
คือป้าของดาเองนะ มีอะไรเห็นเบอร์หนูโทรมา พอดีโทรศัพท์ของดาอยู่กับป้าเอง หนูมีอะไรล่ะลูก
ป้าว่าไงนะคะ โทรศัพท์ของดาอยู่กับป้า เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้หนูอยู่กับดาที่ห้องดา เมื่อกี้หนูยังคุยกับดาอยู่เลย เป็นไปไม่ได้นะคะป้า
หนูฟังป้าก่อนนะลูก ฟังป้าให้ดีๆนะ ดาตายแล้วลูก เขาตายเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเอง
ฮะ เป็นไปได้ยังไง เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เปิดสักทีสิ เปิดสักทีสิ เปิดสักทีสิลิฟต์เนี่ย เปิดสักที เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลย เปิดสักทีสิ เปิดสักที เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เป็นไปได้ยังไง ว้าย ทุกคนดูผมฉันตั้งขึ้น เป็นไปได้ไง ฉันกลัว ฉันกลัวจนผมฉันตั้งขึ้น ฉันกลัว เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง ไม่อยากเชื่อเลย ไม่อยากเชื่อเลย เปิดสิ เปิดสิ ลิฟต์เปิดสิ ลิฟต์เปิดสิ ฉันกลัว ฉันกลัว ฉันกลัวเพื่อนฉัน มีใครอยู่ตรงนี้ไหม ช่วยฉันหน่อย มีใครอยู่ตรงนี้ไหม ฉันกลัว ฉันกลัว มีใครอยู่ไหมเนี่ย อย่าตามฉันมานะ ยาม ยาม ช่วยฉันด้วยยาม
หนูหนูหนูอยู่ไหมลูก
ผีหลอกผีหลอก
หนู หนู
ค่ะป้า หนูอยู่ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยคุยกันใหม่นะคะ ป้า มันเกิดอะไรขึ้นกับดาคะ
ป้าจะเล่าให้ฟังนะลูก แฟนของดาเนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำตาย ดามันเลยเสียใจมาก มันเลยผูกคอตายในห้องน้ำ2 อาทิตย์ที่แล้ว อย่าลืมทำบุญให้ดาด้วยนะลูกนะ